นะอ่ะอยากให้เพียวพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอ่ะมัน
ก็ดีใจอะค่ะที่ที่ได้ที่ได้มาร้องเพลงที่นี่แล้วก็มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยที่แบบว่าสถานที่ที่สวยๆแบบเนี้ยให้ให้พื้นที่กับ
อืม
แอล จี บี ที คิว ได้ได้มาแสดงศักยภาพแล้วก็ได้มาเอ่อเฉลิมฉลองความเป็นตัวเองที่นี่
อืมอืม
ครับสำหรับเดือน Pride Month ต้องนึกถึงพี่เพียวเป็นอันดับแรกเลย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ที่วันนี้นอกจากมาร้องเพลงด้วยยังช่วยการรักโลกด้วยสำหรับตัวประเทศไทยแล้วก็เมืองไทยของเราครับ
ค่ะ ก็ เอ่อ Pride Month นะคะก็ทุกปีก็จะมีงานเยอะมากเลยค่ะก็เอ่อ
ครับ
มาปีนี้ก็รู้สึกว่ามันใกล้เอ่อถึงฝั่งแล้วสำหรับอ่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะก็ดีใจมากแล้วก็อยากให้กฎหมายเนี้ยผ่านสักทีแล้วก็เราจะได้แบบว่าเอ่อเท่ากันสักทีชายหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเพียวรู้สึกไงว่าเมื่อก่อนเราต้องสู้คนเดียวแต่เดี๋ยวนี้มีหลายองค์กรมาช่วยสนับสนุนอย่างวันนี้ก็คือ
ค่ะ
The Park ก็มาเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
เราดีใจไหมที่เขาแบบว่าเล็งเห็นในสิ่งที่เราพยายามมา
ก็อ่า The Park นี่น่ารักมากเลยนะคะก็อ่าเพียวก็เคยมาที่นี่มาร้องเพลงที่นี่อยู่ประมาณครั้งหนึ่งนะคะก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร้องที่นี่แล้วก็อ่ามันทำให้ได้ให้เห็นว่าแบบเออที่นี่มันเปิดเปิดรับจริงๆกับ แอล จี บี ที คิว แล้วก็อ่าทุกเพศจริงๆค่ะ
อย่างการเป็นกระบอกเสียงนอกจากว่าเมื่อก่อนเป็นคนเดียวแต่เดี๋ยวนี้มีหลายคนร่วมกันมันทำให้เสียงเนี้ยมันดังมากขึ้นขนาดไหน
อืม ค่ะ เอ่อแต่ก่อนเพียวก็ยังไม่ไม่ได้ เอ่อเปิดตัวมากค่ะแต่พอได้ได้เปิดตัวปุ๊บก็รู้สึกว่าทุกคนให้ให้ให้รับการได้รับการต้อนรับที่ดีขึ้นแล้วก็เอ่อไม่ใช่แค่เพียวที่เอ่อต่อสู้จริงๆเพียวไม่ได้ต่อสู้อะไรด้วยซ้ำก็ต้องต้องเป็นฝั่งเอ่อภาคภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอ่อ องค์กรต่างๆที่ร่วมกันขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยเปิดรับกับ แอล จี บี ที คิว จริงๆแล้วก็ทำให้นักร้องกระเทยคนนี้ค่ะได้ได้มีจุดยืนได้มีเสียงให้พี่ๆได้ฟังถึงทุกวันนี้ค่ะ
มันแตกต่างกันไหมกับการที่เมื่อก่อนเราไม่ได้เปิดตัวอย่างว่าเราเป็นอะไรยังไงแต่พอณ
ใช่
ค่ะ
วันนี้เป็นตัวของตัวเองแล้ว มันแตกต่างเยอะไหม
ก็มันแตกต่างมากเลยค่ะแต่ก่อนก็คือจะไม่เป็นตัวของตัวเองก็จะแบบว่าเป็นฟีลแบบต้องกักไว้ห้ามให้ใครรู้ว่าเราเป็นกระเทยนะ
ห้ามหลุด
เออ
เวลายืนประกวดร้องเพลงที่สมัยก่อนนะคะต้องยืนกางขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะเพียวจะชอบยืนแบบมาลายแครี่แต่แบบว่าจะต้องยืนกางขาห้ามห้ามไม่ห้ามไม่ใครรู้ว่าเราเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออๆ
เอ่อพอได้เราเราได้เป็นตัวของตัวเองอ่ะมันก็รู้สึกว่าอ๋อ มันเลยไม่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอ่ะเราได้เป็นได้ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำได้แต่งตัวได้แต่งสวยได้ใส่ส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
ครับ
แสดงว่าการที่ไม่เป็นตัวเองมันมีผลต่อผลงานที่เราจะนำเสนอออกไป
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างสำหรับเพียว
ของเพียวคิดว่าการร้องเพลงเนี่ยมันต้องมาจาก จิตใจจริงๆต่อคนดูต้องแบบ ต้องมีความจริงใจอะค่ะวันไหนก็ตามที่แบบเพียวรู้สึกว่าเออเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็เพียวรู้สึกว่าเราจะต้องแบบเฟกอะไรเงี้ยค่ะมันจะไม่ไม่เป็นธรรมชาติแล้วก็
อ่า
อืม
วันนี้ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วค่ะ
อย่าง อ่ะอย่างตอนย้อนไปที่แบบว่าต้องประกวดแล้ว
ค่ะ
ต้องไม่เป็นตัวเองมันมีผลมาถ้าเราแสดงเป็นตัวเองแต่วันนั้นไปมันจะมีผลต่อการตัดสินมาสำหรับเพียวคิดยังไงกับตรงนี้
จริงค่ะ เพราะว่าตอน The Voice หก ที่เพียวไปประกวดก็ ยังไม่ได้เอามาก ยังไม่ได้ชายมากค่ะ ก็มันก็ก็ตกรอบอะค่ะพี่ แล้วก็แต่พอปีนี้มาได้แบบเออได้ได้ได้ใส่ชุดยาวๆ
อ่า
ได้ใส่ขนไก่แล้วแบบว่า ได้ได้ร้องเพลงคุณแม่วิทนีย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
เสริมพลังให้กับตัวเอง
มงลง ใช่ค่ะ
คิดว่าความเป็นตัวเองมันทำให้เราชนะเลิศแล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับของทุกคนไหมครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
อืมรู้สึก
พี่รู้สึกไงว่าการเป็นตัวเองนะวันนี้มันได้รับเสียงตอบรับดีมากหรือว่ามันพอดีพอเจาะกับช่วงเวลาพอดี
น่าจะน่าจะเป็นทางที่พระเจ้าวางไว้นะคะ เพราะว่าเพียวก็เป็นจริง ๆ ลงเวทีมาเพียวจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละค่ะคือ
อ่าอ่าอ่า
พี่ๆที่อ่าเป็นเพื่อนกันก็จะรู้ว่าเพียวเป็นยังไง แล้วก็อ่าพอเราได้แบบให้เป็นตัวของตัวเองออกหน้าเวทีอะไรเงี้ยคือมันจะธรรมชาติและทำให้เราได้แบบเออเปล่งประกายค่ะ
อืม
อ่า
ใช่ครับแล้วมันก็ส่งผลให้เรากลับมามีพื้นที่ในวงการเพลงแล้วก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้นเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้งานก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เขาจะนึกถึงเราเลยถ้าเกิดพูดถึง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของเรา
ได้มาเลยอะไรเงี้ย
เดือนนี้เป็นเดือนของกระเทยนะคะก็กระเทยก็จะมีงานเยอะเป็นอ่าผิดปกตินะคะ
เออ เออ
<laughs> ก็ก่อนหน้านี้ก็อ่า อ่าก็มีงานนะคะแต่ว่าเดือนนี้ก็จะเยอะเป็นพิเศษค่ะ
ครับในฐานะเพียวนอกจากเรียกร้องความสมรสเท่าเทียมแล้วสำหรับตัวเราในฐานะเราอยากจะเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
อย่างเพียวเพียวอยากนำเสนออะไร
เอ่อ อยากนำเสนออะไร
ในความคิดของเรา
อ๋อ ก็จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับ transgender ค่ะกฎหมายการคำนำหน้าชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครอบคลุม
ก็อยากให้ให้ให้เปลี่ยนได้
อืม
แล้วก็การ อ่าอย่างเช่นคู่รักเพศเดียวกันอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มีการอุ้มบุญได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เป็นอย่างนั้น
อย่าง อย่างอย่างเพียวคิดว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนคำนำหน้า
ก็มันเป็นสิทธิแค่อ่าขั้นพื้นฐานนะคะที่คนคนหนึ่งอยากมีคำนำหน้าชื่อที่แบบให้ให้เรียกเขาโดยที่เขาอยากถูกเรียก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าถ้าทุกอย่างมันผ่านสำเร็จอย่างที่ทุกคนตั้งใจแล้วเพียวอยากทำอะไรเป็นอย่างแรกกับกฎหมาย
ค่ะ ก็ ไม่รู้ค่ะ <laughs> ก็ถ้าเกิดมีแฟนก็อาจจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือตอนนี้ไม่มี
ยังค่ะ
หาอยู่ไหมครับ
หาอยู่ค่ะ
เออ แล้วตอนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครแบบว่าชื่นชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขา
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
หรือว่าเราทำงานหนักจนเราไม่รู้ว่ามีแบบเออ
หรือว่าเขามองว่าเราเป็นคุณแม่หมด
เขาลองว่าเป็นคุณแม่ค่ะ
เออ
เออ
ใช่เขาก็ไม่เขา ในใช่ไหมคะพี่ในแอล
ในสายตาเออ
จี บี ที เขาก็จะแบบเออไม่ค่อยเท่าไหร่
เออแต่ในในช่วงนี้เขาไม่ได้ปิดกั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีเตะตาหรือสเปคของเพียวเป็นยังไง
เออ
สเปคของเพียวเป็นไทยไทยบ้านน้ำแดดค่ะ
เออ
ชอบผู้บ่าวไทยบ้าน
เลิศ เออใช่แต่ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้
ใช่ค่ะ ก็ยังหาไม่ได้
เออแล้วเรามีความสุขไหม
คิดไหมว่าคิดไหมว่ามันยากไหมาสำหรับเพราะว่าหลายคนบอกว่าอ่ะงานรุ่งแต่รักอาจจะไม่รุ่ง
เออ
ก็เอาเงินไว้ก่อนค่ะพี่ อะไรมาก่อนอันอะไรที่เป็นเงินน่ะเราต้องเอาไปก่อนค่ะชัดเจนใช่ค่ะ
ชัดเจนชัดเจนไปเลย
เราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเนาะถ้ามันมีงานความรักมันก็จะหายอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
อ่า
อืมแล้วเป็นยังไงบ้างครับของานรุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามี plan ที่จะทำอะไรให้กับตัวเองอีกไหมครับ
อืม เพียวก็ จะทำเพลงออกมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ มี plan จะปล่อยช่วงสิ้นปีค่ะ
อื
เอ่อแล้วก็ตอนตอนนี้ทำ cover แล้วก็ live session ของเพลงของเพียวอยู่ที่อยู่ใน
อืม
YouTube แล้วก็สามารถติดตามได้ใน เพียว เนสลี่ ค่ะ
ครับ
แอคเขาว่าอะไรครับ
อืม
เพียว เนสลี่ ค่ะ
จะพูดถึงอ่ะพูดถึงวงการนางงามหลายๆคนก็
เออติดตาม
ค่ะ
จะเชิญเราไปร่วมร้องพงร้องเพลงอะไรอย่างงี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเพราะเราก็ชื่นชอบในการดูนางงามอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ ชอบค่ะ ชอบดูมากเลยค่ะ
เออ
ก็ปีอ่าเพิ่งไปร้องของ
เอ็ม ยู ที
เอ็ม ยู ที ร้อยเอ็ด
ใช่
ใช่ค่ะ กลับบ้านไปร้องที่บ้าน
ใช่ก็เลยมีไวลงไวเล่าเลยที่พี่น้ำตาลเนาะถือร่มให้
ใช่ค่ะ ฝนตกช่ำใช่ค่ะ ก็คือออกไปแล้ว เดี๋ยวผมมันจะแฟบไงคะพี่มันโดนฝน
เออ
ก็เลยต้องเอาร่มออกไป ซึ่งร่มนั้นมันเป็นสีแดงแล้วมันไม่ match กับชุดอะค่ะ
ใช่
น้องน้ำตาลก็เลยเอาร่มมา
เห็นไหม
match ให้
เขาเหมือนว่ารู้ว่าเราต้องเหมาะกับร่มนี้เลยร่มนี้มันเรียกร้องหาเพียวเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่น้ำตาลบอกว่าฝ่าฝนร่มสักนิดนึงมาแบบอยากให้เราลุกดูออกมาตรงนี้ตลอดเลยในการร้องเพลง
น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ น้องน่ารักมากแล้วก็น้องสวยมาก ก็ถ้าเกิดอ่าปีหน้านะคะเพียวได้ทำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ <laughs> พูดเล่น
มีแบรนด์เหรอ
ไม่พูดเล่นพูดเล่น
ไม่เราเราจะไม่เราจะประกวดเองเหรอ
<laughs> ใช่ค่ะจะลงมิส
จะถามว่าเราอยากประกวดเองไหม
ใช่กระเทยมันชอบเล่นผ้าไงคะพี่
อ่าใช่
ก็ชอบประกวดนั่นนี่นู่น
เออ เออแล้วก็มีความคิดที่อยากจะไปสายนางงามเหรอ
แล้วจริงๆก็คือไงเราอยากอาหารจริงนอกจากเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จแล้วอยากประกวด
เออ มาไหม
นางงามด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่พูดเล่นค่ะพี่ อาจจะไป Miss Fabulous อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเหมาะกับเรามากกว่า
อ๋อ
อ่ะแล้วไม่ถามจริงเวลาขึ้นไปร้องเพลงคิดไหมว่าถ้าเรามาประกวดมันจะความรู้สึกเดียวกันไหม
พี่ว่าคนน่าจะน่าจะแตกต่างนะคะ เพราะว่าร้องเพลงมันเราจะชินในการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า performance
อ่า
แต่แบบ
มันจะ
เวลาเดินแบบหรือเอ่อใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะอีก feel นึงค่ะมันจะแบบ
อ่า
เออ
ซึ่งเราก็มีภาพในหัวแล้วถ้าพูดมาขนาดนี้
เราไม่กล้า
มีมีไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่แบบว่ามีทาบทามไหมครับอย่างมีทาบทามแบบเอออยากให้ไปร่วมจอยไปร่วมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ยังค่ะ
ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากตัดสิน
อาจจะเป็น Drag Race อาจจะมีค่ะ
ใจ
ถ้าถ้า
อ๋อ
Drag Race เปิดก็อาจจะจะจะร่วม
ก็คือจะตัดสินใจในการประกวด Drag Race ก่อนอันดับแรกแล้ว Fabulous ค่อยเก็บประสบการณ์แล้วค่อย
ใช่ค่ะ
Fabulous ต่อ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าปีนี้ Fabulous จะได้เห็นเพียวไหมครับ
ไม่ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นแน่นอนโอเค
แต่ว่าเป็นแผนในอนาคต
<laughs> เป็นแผนในอนาคต
เออ ครับอาเพียสุดท้ายแล้วกันให้ฝากถึงแคมเปญนี้หน่อยเขาเปิดพื้นที่กว้าง
ค่ะ
ให้กับพวกเราแล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยสถานที่แห่งนี้ครับกับแคมเปญนี้ครับกับ
อุ๊ยเช็คมุก
Cheers to Pride
ก็ Cheers to Pride ก็คือเอ่อเฉลิมฉลองเดือนอ่า Pride Month นะคะ แล้วก็ความอ่าเท่าเทียมทางเพศ แล้วก็สมรสเท่าเทียมนะคะ ก็ที่นี่ The Park ก็เป็นพื้นที่ที่เอ่ออนุรักษ์ธรรมชาติ แล้วก็ให้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเอ่อสภาวะโลกร้อนด้วย แล้วก็เพียวก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาเอ่อร้องเพลงตรงนี้ แล้วก็อยากให้ทุกคนมามางานที่นี่นะคะ เพราะว่าเรามีงานจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนะคะ แล้วก็อ่าร่วมเฉลิมฉลองวันที่ สิบแปด นี้เราจะลุ้นไปด้วยกันนะคะ ว่าสมรสเท่าเทียมจะผ่านไหมนะคะพี่ๆก็อ่าขอบคุณ
เออ
The Park ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ พูดถึงงานเนี่ยไอ้สักนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อคนจะได้มาสนใจหรือมีได้เห็นเห็นมีการมาชงมานั่งแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเสียงดนตรีให้ฟังด้วยเพลิดเพลินอะไรอย่างงี้ด้วย
ค่ะ อืม ก็ในงานก็จะมีมีซุ้มต่างๆ มีอาหารนะคะแล้วก็มีข้างหลังก็จะมี
ครับ
Post-it นะคะให้ให้แปะความในใจนะคะ ก็ข้างหลังก็มีเขียนว่าอยากมีผัวก็มีนะคะก็อยากอยาก
เออ
เราแปะเองหรือว่า
ลาออกจากงาน น่าจะไม่ใช่เพียว
นำร่องแปะไปแล้ว
นะคะ มีละก็อยากระบายอะไรมาสามารถมาระบายที่นี่แล้วก็เราจะมีดนตรีนะคะ
<laughs> เออ มาแชร์พื้นที่ได้
สามารถมาเต้น Vogue นะคะ ขึ้นไปบนบันไดข้างหน้าได้นะคะ
ครับ
แล้วก็อ่าสถานที่น่ารักเปิดแอร์ด้วยที่ที่ชอบก็ก็คือมันมีแอร์ค่ะมันเย็นนะคะ
คือเย็น ก็มากันเยอะๆได้เนาะใกล้ๆไม่ไกล
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับอินเสิร์ตค่ะ นะอ่ะอยากให้เพียวพูดถึงงานวันนี้เป็นยังไงบ้างครับอ่ะ
ก็ดีใจอะค่ะที่ที่ได้ที่ได้มาร้องเพลงที่นี่แล้วก็มันเป็นอะไรที่ดีมากเลยที่แบบว่าสถานที่ที่สวยๆแบบเนี้ยให้ให้พื้นที่กับ
อืม
แอล จี บี ที คิว ได้ได้มาแสดงศักยภาพแล้วก็ได้มาเอ่อเฉลิมฉลองความเป็นตัวเองที่นี่
อืมอืม
ครับสำหรับเดือน Pride Month ต้องนึกถึงพี่เพียวเป็นอันดับแรกเลย ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ ที่วันนี้นอกจากมาร้องเพลงด้วยยังช่วยการรักโลกด้วยสำหรับตัวประเทศไทยและก็เมืองไทยของเราครับ
ค่ะ ก็ เอ่อ Pride Month นะคะก็ทุกปีก็จะมีงานเยอะมากเลยค่ะก็เอ่อ
ครับ
มาปีนี้ก็รู้สึกว่ามันใกล้อ่าถึงฝั่งแล้วสำหรับอ่ากฎหมายสมรสเท่าเทียมนะคะก็ดีใจมากแล้วก็อยากให้กฎหมายเนี้ยผ่านสักทีแล้วก็เราจะได้แบบว่าเอ่อเท่ากันสักทีชายหญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพี่รู้สึกไงว่าเมื่อก่อนเราต้องสู้คนเดียวแต่เดี๋ยวนี้มีหลายองค์กรมาช่วยสนับสนุนอย่างวันนี้ก็คือ
ค่ะ
The Park ก็มาเป็นหนึ่งใน
ค่ะ
เราดีใจไหมที่เขาแบบว่าเล็งเห็นในสิ่งที่เราพยายามมา
ก็อ่า The Park นี่น่ารักมากเลยนะคะก็อ่าเพียวก็เคยมาที่นี่มาร้องเพลงที่นี่อยู่ประมาณครั้งหนึ่งนะคะก็รู้สึกดีใจที่ได้มาร้องที่นี่แล้วก็อ่ามันทำให้ได้ให้เห็นว่าแบบเออที่นี่มันเปิดเปิดรับจริงๆกับ แอล จี บี ที คิว แล้วก็อ่าทุกเพศจริงๆค่ะ
อย่างการเป็นกระบอกเสียงนอกจากว่าเมื่อก่อนเป็นคนเดียวแต่เดี๋ยวนี้มีหลายทุกคนร่วมกันมันทำให้เสียงเนี้ยมันดังมากขึ้นขนาดไหน
อืม ค่ะ เอ่อแต่ก่อนเพียวก็ยังไม่ไม่ได้ เอ่อเปิดตัวมากค่ะแต่พอได้ได้เปิดตัวปุ๊บก็รู้สึกว่าทุกคนให้ให้ให้รับการได้รับการต้อนรับที่ดีขึ้นแล้วก็เอ่อไม่ใช่แค่เพียวที่อ่าต่อสู้จริงๆเพียวไม่ได้ต่อสู้อะไรด้วยซ้ำก็ต้องต้องเป็นฝั่งเอ่อภาคภาคประชาชนแล้วก็ภาคเอ่อ องค์กรต่างๆที่ร่วมกันขับเคลื่อนแล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยเปิดรับกับ แอล จี บี ที คิว จริงๆแล้วก็ทำให้นักร้องกระเทยคนนี้ค่ะได้ได้มีจุดยืนได้มีเสียงให้พี่ๆได้ฟังถึงทุกวันนี้ค่ะ
มันแตกต่างกันไหมกับการที่เมื่อก่อนเราไม่ได้เปิดตัวอย่างว่าเราเป็นอะไรยังไงแต่พอณ
ใช่
ค่ะ
วันนี้เป็นตัวของตัวเองแล้ว มันแตกต่างเยอะไหม
ก็มันแตกต่างมากเลยค่ะแต่ก่อนก็คือจะไม่เป็นตัวของตัวเองก็จะแบบว่าเป็นฟีลแบบต้องกั๊กไว้ห้ามให้ใครรู้ว่าเราเป็นกะเทยนะ
ห้ามหลุด
เออ
เวลายืนประกวดร้องเพลงที่สมัยก่อนน่ะค่ะต้องยืนกางขาอย่างเงี้ยค่ะเพราะเพียวจะชอบยืนแบบ Mariah Carey แต่แบบว่าจะต้องยืนกางขาห้ามห้ามไม่ห้ามไม่ให้ใครรู้ว่าเราเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
เออ
เอ่อพอได้เราเราได้เป็นตัวของตัวเองอะมันก็รู้สึกว่าอ๋อ มันเลยไม่ไม่ต้องกลัวอะไรแล้วอะเราได้เป็นได้ได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำได้แต่งตัวได้แต่งสวยได้ใส่ส้นสูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่า
ครับ
แสดงว่าการที่ไม่เป็นตัวเองมันมีผลต่อผลงานที่เราจะนำเสนอออกไป
ใช่ค่ะ
ยังไงบ้างสำหรับเพียว
ของเพียวคิดว่าการร้องเพลงเนี่ยมันต้องมาจาก จิตใจจริงๆต่อคนดูต้องแบบ ต้องมีความจริงใจอะค่ะ วันไหนก็ตามที่แบบเพียวรู้สึกว่า เออ เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็เพียวรู้สึกว่าเราจะต้องแบบ fake อะไรเงี้ยค่ะ มันจะไม่ไม่เป็นธรรมชาติ แล้วก็
อ่า
อืม
วันนี้ได้เป็นตัวของตัวเองแล้วก็ดีใจ
อย่าง อ่ะอย่างตอนย้อนไปที่แบบว่าต้องประกวดแล้ว
ค่ะ
ต้องไม่เป็นตัวเองมันมีผลไหมถ้าเราแสดงเป็นตัวเองแต่วันนั้นไปมันจะมีผลต่อการตัดสินไหมสำหรับเพียวคิดยังไงกับตรงนี้
จริงค่ะ เพราะว่าตอน The Voice หก ที่เพียวไปประกวดก็ ยังไม่ได้เอามาก ยังไม่ได้ชายมากค่ะ ก็มันก็ก็ตกรอบอะค่ะพี่ แล้วก็แต่พอปีนี้มาได้แบบเออได้ได้ได้ใส่ชุดยาวๆ
อ่า
ได้ใส่ขนไก่แล้วแบบว่า ได้ได้ร้องเพลงคุณแม่วิทนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
เสริมพลังให้กับตัวเอง
มงลง ใช่ค่ะ
คิดว่าความเป็นตัวเองมันทำให้เราชนะเลิศแล้วก็ได้เป็นที่ยอมรับของทุกคนไหมครับ
อ่า
ใช่ค่ะ
อืมรู้สึก
พี่รู้สึกไงว่าการเป็นตัวเองนะวันนี้มันได้รับเสียงตอบรับดีมากหรือว่ามันพอดีพอเจาะกับช่วงเวลาพอดี
น่าจะน่าจะเป็นทางที่พระเจ้าวางไว้นะคะ เพราะว่าเพียวก็เป็นจริง ๆ ลงเวทีมาเพียวจะเป็นอย่างนี้อยู่แล้วแหละค่ะคือพี่ๆที่อ่าเป็นเพื่อนกันก็จะรู้ว่าเพียวเป็นยังไง แล้วก็อ่าพอเราได้แบบให้เป็นตัวของตัวเองออกหน้าเวทีอะไรเงี้ยคือมันจะธรรมชาติและทำให้เราได้แบบเออเปล่งประกายค่ะ
อืม
อ่า
ใช่ครับแล้วมันก็ส่งผลให้เรากลับมามีพื้นที่ในวงการเพลงแล้วก็ทำให้คนรู้จักมากขึ้นเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้งานก็ค่อนข้างจะเยอะแล้วก็เขาจะนึกถึงเราเลยถ้าเกิดพูดถึง
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
อย่างเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนของเรา
ได้มา
เดือนนี้เป็นเดือนของกระเทยนะคะก็
เออ
กระเทยก็จะมีงานเยอะเป็นอ่าผิดปกตินะคะ
เออ
<laughs> ก็ก่อนหน้านี้ก็อ่า อ่าก็มีงานนะคะแต่ว่าเดือนนี้ก็จะเยอะเป็นพิเศษ
ครับในฐานะเพียวนอกจากเรียกร้องความสมรสเท่าเทียมแล้วสำหรับตัวเราในฐานะเราอยากจะเรียกร้องอะไรเพิ่มเติมไหมครับถ้าเป็นไปได้
ค่ะ
อย่างเพียวเพียวอยากนำเสนออะไร
เอ่อ อยากนำเสนออะไร
ในความคิดของเรา
อ๋อ ก็จะเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับ transgender ค่ะกฎหมายการคำนำหน้าชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครอบครัว
ก็อยากให้ให้ให้เปลี่ยนได้
อืม
แล้วก็การ อ่าอย่างเช่นคู่รักเพศเดียวกันอยากมีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้มีการอุ้มบุญได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้เป็นอย่างนั้น
อย่าง อย่างอย่างเพียวคิดว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยนคำนำหน้า
ก็มันเป็นสิทธิแค่เอ่อขั้นพื้นฐานนะคะที่คนคนหนึ่งอยากมีคำนำหน้าชื่อที่แบบให้ให้เรียกเขาโดยที่เขาอยากถูกเรียก
อ่ะไม่งั้นพี่ถามว่าถ้าทุกอย่างมันผ่านสำเร็จอย่างที่ทุกคนตั้งใจแล้วเพียวอยากทำอะไรเป็นอย่างแรกกับกฎหมาย
ค่ะ ก็ ไม่รู้ค่ะ <laughs> ก็ถ้าเกิดมีแฟนก็อาจจะแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เออ
ก็คือตอนนี้ไม่มี
ยังค่ะ
หาอยู่ไหมครับ
หาอยู่ค่ะ
เออ แล้วตอนร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยไม่มีใครแบบว่าชื่นชอบหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเขา
<laughs> ไม่มีเลยค่ะ
หรือว่าเราทำงานหนักจนเราไม่รู้ว่ามีแบบเออ
หรือว่าเขามองว่าเราเป็นคุณแม่หมด
เขาลองว่าเป็นคุณแม่ค่ะ
เออ
เออ
ใช่เขาก็ไม่เขา ในใช่ไหมคะพี่ในแอลจี
ในสายตาเออ
บี ที เขาก็จะแบบเออไม่ค่อยเท่าไหร่
เออแต่ในในช่วงนี้เขาไม่ได้ปิดกั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ยก็ยังไม่มีเตะตาหรือสเปคของเพียวเป็นยังไง
เออ
สเปคของเพียวเป็นไทยไทยบ้านน้ำแดดค่ะ
เออ
ชอบผู้บ่าวไทยบ้าน
เลิศ เออ
ใช่ค่ะ
ใช่แต่ตอนนี้ก็ยังหาไม่ได้
ก็ยังหาไม่ได้
เออแล้วเรามีความสุขไหม
คิดไหมว่าคิดไหมว่ามันยากมาสำหรับเพราะว่าหลายคนบอกว่าอ่ะงานรุ่งแต่รักอาจจะไม่รุ่ง
เออ
ก็เอาเงินไว้ก่อนค่ะพี่ อะไรมาก่อนอันอันที่เป็นเงินน่ะเราต้องเอาไปก่อนค่ะชัดเจนใช่
ชัดเจนชัดเจนไปเลย
เราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเนาะถ้ามันมีงานความรักมันก็จะหายอย่างนี้ป่ะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
อื แล้วเป็นยังไงบ้างครับ ของานรุ่งหรืออะไรอย่างเงี้ยเรามี plan ที่จะทำอะไรให้กับตัวเองอีกไหมครับ
อืมเพียวก็จะทำเพลงออกมาเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มี plan จะปล่อยช่วงสิ้นปีค่ะ
อืม
เอ่อแล้วก็ตอนตอนนี้ทำ cover แล้วก็ live session ของเพลงของเพียวอยู่ที่อยู่ใน
อืม
YouTube แล้วก็สามารถติดตามได้ใน เพียว Nestle ค่ะ
ครับ
แอคเขาว่าอะไรครับ
อืม
เพียว Nestle ค่ะ
จะพูดถึงอ่ะพูดถึงวงการนางงามหลายๆคนก็
เออติดตาม
ค่ะ
จะเชิญเราไปร่วมร้องพงร้องเพลงอะไรอย่างงี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเพราะเราก็ชื่นชอบในการดูนางงามอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ ชอบค่ะ ชอบดูมากเลยค่ะ
เออ
ก็ปีอ่าเพิ่งไปร้องของ
เอ็ม ยู ที
เอ็ม ยู ที ร้อยเอ็ด
ใช่
ใช่ค่ะ กลับบ้านไปร้องที่บ้าน
ใช่ก็เลยมีไวลงไวรัลเลยที่พี่น้ำตาลเนาะถือร่มให้
ใช่ค่ะ ฝนตกช่ำใช่ค่ะ ก็คือออกไปแล้ว เดี๋ยวผมมันจะแฟบไงคะพี่มันโดนฝน
เออ
ก็เลยต้องเอาร่มออกไป ซึ่งร่มนั้นมันเป็นสีแดงแล้วมันไม่ match กับชุดอะค่ะ
ใช่
น้องน้ำตาลก็เลยเอาร่มมา
เห็นไหม
match ให้
เขาเหมือนว่ารู้ว่าเราต้องเหมาะกับร่มนี้เลยร่มนี้มันเรียกร้องหาเพียวเลย
ใช่ ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึกที่น้ำตาลบอกว่าฝ่าฝนร่มสักนิดนึงมาแบบอยากให้เราลุกดูออกมาตรงนี้ตลอดเลยในการร้องเพลง
น่ารัก น่ารักมากเลยค่ะ น้องน่ารักมากแล้วก็น้องสวยมาก ก็ถ้าเกิดอ่าปีหน้านะคะเพียวได้ทำนมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะ <laughs> พูดเล่น
มีแบรนด์เหรอ
ไม่พูดเล่นพูดเล่น
ไม่เราเราจะไม่เราจะประกวดเองเหรอจะถามว่าเราอยากประกวดเองไหม
<laughs> ใช่ค่ะจะลงมิส ใช่กระเทยมันชอบเล่นผ้าไงคะพี่
อ่าใช่
เราชอบประกวดนันนี่นู่น
เออ เออแล้วก็มีความคิดที่อยากจะไปสายนางงามเหรอ
แล้วจริงๆก็คือไงเราอยากอาหารจริงนอกจากเป็นนักร้องที่ประสบความสำเร็จแล้วอยากประกวด
เออ มาไหม
นางงามด้วยเหรอ
ไม่ไม่ไม่พูดเล่นค่ะพี่อาจจะไป Miss Fabulous อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเหมาะกับเรามากกว่า
อ๋อ เลิศ
อ่ะแล้วไม่ถามจริงเวลาขึ้นไปร้องเพลงคิดไหมว่าถ้าเรามาประกวดมันจะความรู้สึกเดียวกันไหม
พี่ว่าคนน่าจะน่าจะแตกต่างนะคะเพราะว่าร้องเพลงมันเราจะชินในการร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อ่า performance
อ่า
แต่แบบ
มันจะ
เวลาเดินแบบหรือเอ่อใส่ชุดว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันจะอีก feel หนึ่งค่ะมันจะแบบ
อ่า
เออ
ซึ่งเราก็มีภาพในหัวแล้วถ้าพูดมาขนาดนี้
เราไม่กล้า
มีมีไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่ใช่แบบว่ามีทาบทามไหมครับอย่างมีทาบทามแบบเอออยากให้ไปร่วมจอยไปร่วมอะไรอย่างเงี้ยแบบ
ยังค่ะ
ปีนี้อะไรอย่างเงี้ยอยากตัดสิน
อาจจะเป็น Drag Race อาจจะมีค่ะถ้าถ้า
ใจ อ๋อ
Drag Race เปิดก็อาจจะจะจะร่วม
ก็คือจะตัดสินใจในการประกวด Drag Race ก่อนอันดับแรกแล้ว Fabulous ค่อยเก็บประสบการณ์แล้วค่อย
ใช่ค่ะ
Fabulous ต่อ
ใช่ค่ะ
แสดงว่าปีนี้ Fabulous จะได้เห็นเพียวไหมครับ
ไม่ไม่เห็นค่ะ
ไม่เห็นแน่นอนโอเค
แต่ว่าเป็นแผนในอนาคต
<laughs> เป็นแผนในอนาคตค่ะ
เออ ครับอาเพียสุดท้ายแล้วกันให้ฝากถึงแคมเปญนี้หน่อยเขาเปิดพื้นที่กว้าง
ค่ะ
ให้กับพวกเราแล้วเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วยสถานที่แห่งนี้ครับกับแคมเปญนี้ครับกับ
อุ๊ยเช็คมุก
Cheers to Pride
ก็ Cheers to Pride ก็คือเอ่อเฉลิมฉลองเดือนอ่า Pride Month นะคะแล้วก็ความอ่าเท่าเทียมทางเพศแล้วก็สมรสเท่าเทียมนะคะก็ที่นี่ The Park ก็เป็นพื้นที่ที่เอ่ออนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็ให้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเอ่อสภาวะโลกร้อนด้วยแล้วก็เพียวก็ดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากที่ได้มาเอ่อร้องเพลงตรงนี้แล้วก็อยากให้ทุกคนมามางานที่นี่นะคะเพราะว่าเรามีงานจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะคะแล้วก็ อ่าร่วมเฉลิมฉลองวันที่ สิบแปด นี้เราจะลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าสมรสเท่าเทียมจะผ่านไหมนะคะพี่ๆก็อ่าขอบคุณ
เออ
The Park ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ พูดถึงงานเนี่ยไอ้สักนิดนึงว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อคนจะได้มาสนใจหรือมีได้เห็นเห็นมีการมาชงมานั่งแชร์กันอะไรอย่างเงี้ยอาจจะมีเสียงดนตรีให้ฟังด้วยเพลิดเพลินอะไรอย่างงี้ด้วย
ค่ะ อืม ก็ในงานก็จะมีมีซุ้มต่างๆมีอาหารนะคะแล้วก็มีข้างหลังก็จะมี
ครับ
Post-it นะคะให้ให้แปะความในใจนะคะก็ข้างหลังก็มีเขียนว่าอยากมีผัวก็มีนะคะก็อยากอยาก
เออ
เราแปะเองหรือว่า
ลาออกจากงาน <chuckles> น่าจะไม่ใช่เพียว
นำร่องแปดไปแล้ว
นะคะ มีละก็อยากระบายอะไรมาสามารถมาระบายที่นี่แล้วก็เราจะมีดนตรีนะคะ
<laughs> เออ มาแชร์พื้นที่ได้
สามารถมาเต้น Vogue นะคะขึ้นไปบนบันไดข้างหน้าได้นะคะ
ครับ เนาะ
แล้วก็อ่าสถานที่น่ารักเปิดแอร์ด้วยที่ที่ชอบก็ก็คือมันมีแอร์ค่ะมันเย็นนะคะ
คือเย็น ก็มากันเยอะๆได้เนาะใกล้ๆไม่ไกล
ใช่ค่ะ
โอเคขอบคุณครับอินเสิร์ตค่ะ